เฮ้ยอย่าร้องเพลงได้ไหมเราปวดหูอ่ะ
ไม่ร้องเพลงเว้ย
แล้วทำอะไรอ่ะ ทำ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 ผม
เฮ้ยเราเรามาดูอะไรนี่เร็ว
เฮ้ยหน้าสองคนหนีอะไรมาทำไมต้องทำท่าตื่นเต้นเลยขนาด
อย่าอย่าอย่าเพิ่งถาม ไปไหมสรุปจะไปไหมถ้าไปลุกเลย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ดูหญิงหรือเปล่า
โอ้โหมีอยู่เรื่องเดียวไงวะ
มานี่มานี่เดี๋ยวมาดูมาดูเร็วดิ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปไหนกันจ้า
ดูหญิง
ตามมา
เอาน่ะเอามาดูดิ
ไปดูหญิง
เอาวะ
อ่าเฮียกั๊บเหรอ เช็คธนาคารออมสินขีดค่อมของผมเข้าหรือยังอ่ะ เรียบร้อยแล้วนะ <laughs> ได้ได้ได้โอนเลยนะชื่อมิตรมหาการ ได้ครับโอ้ยชอบเลยรถคันนี้สีสวยโดนมากเครื่องดีเครื่องดี ขอบคุณนะเฮียนะอ่า
ไงครับอาจารย์
อุ้ย มาทำอะไรเป็นฝูงเลยเนี่ย
โอ้โห โอ้จานทำไมรถมัน ใหม่แต่ทำไมมันดูโบราณจังเลยอ่ะ
นี่ ใช่ปากพูดแต่เธอนี่รถรุ่นมันคลาสสิกนะ คนก็กำลังฮิตอยู่มันหายากด้วยเนี่ย โอ้
อาจารย์ นี่ดูไปดูมารถอาจารย์ก็สวยดีนะฮะ
ใช่
เฮ้ยนิวอย่าพูดจริงใจขนาดนั้นสิก็บอกไปสิว่ามันไม่สวยอ่ะ
นี่เสียบเนี่ย
เออแล้วนี่อาจารย์คิดยังไงคะเนี่ยเมื่อก่อนไม่เห็นเคยสนใจว่าจะซื้อรถซื้อลาอะไรกับเขาเลยเนี่ย
นี่ มันธุระกงการอะไรของพวกเธอฮะเลิกซักไซอาจารย์สักทีได้ไหม
หนูว่าตังเหลือใช้คะหนูว่าอาจารย์เอามาเลี้ยงพวกหนูกินขนมดีกว่า
นี่เป็นไรกัน มันไม่ใช่ธุระกงการอะไรของพวกเธอนะจะมาซักไซอาจารย์หาอะไรฮะ โอ้ ใช่เรื่องเลย
อาจารย์ครับ อาจารย์จะซื้อรถทั้งทีเนี่ย โอ้โห อ๋อโทษโทษครับอาจารย์ทำไมอาจารย์ไม่ซื้อไอ้แบบที่มัน ใช้ได้แบบดีๆหรือไม่ก็คันใหม่ไปเลยอะครับ
นี่คุณอย่านั่งสิ
นั่นสิ เสียดายตังค์เปล่าอาจารย์
โอ้ยอาจารย์ซื้อได้แค่นี้ก็บุญแล้วคันนี้ก็หมดตูดแล้วนะจะบอกให้
กระจกข้างจะหักป่ะอาจารย์
เอาน่ะ เรามันก็แค่ครูจนๆคนนึงเนี่ยมีตังค์ซื้อรถคันนี้ได้ก็ดีแล้วชมเชมเชยเชยทื่อๆอย่างอาจารย์เนี่ยไม่ได้มีเงินร่ำรวยเหมือนพวกอาจารย์ลูกครึ่ง เป็นนักกีฬาทีมชาติอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ หนูรู้แล้วอาจารย์เนี่ยอาจารย์พัวดลมีรถขับก็เลยอยากจะมีกับเขาขับบ้างใช่ไหม
อันนี้
ใช่แล้วอย่างนี้ แน่แน่
อ๋อ อาจารย์ก็เลยซื้อรถเต่า เอา ไว้
เต่า
ขับไปรับอาจารย์เพชรรากลับบ้านทุกวัน
แม่
เอานะพวกเธอเลิกพูดได้หรือยัง นี่เราได้ยินไหม เสียงอะไรไม่ได้ยินเรื่องไงไปไปไปอ่อยเข้าเรียนดังแล้วแยกย้ายกันไปเรียน โอ้มายุ่งเรื่องของอาจารย์มากนะพวกเธอนี่ในเรื่องไอ้อ๋อง
ครับ
เธอมีเรียนวิชาอาจารย์เช้านี้นะ
ครับผม
เออ
ไม่ลืม
อ้าวริวมีเรียนกับอาจารย์มิตรด้วยเหรอเรียนวิชาอะไรอ่ะ
พื้นฐานการแสดง
เรียนด่วนเลย
แก
ไปเอาออน อย่าลืมวันอาทิตย์นะ
เจอกันนะ บ๊ายบาย
นิว อย่าลืมวันอาทิตย์นะ
มันแง่กันเหรอ
ไป นี่สายโดนนะ
บิ๊ก เราว่านะ เขาคงเคลียร์จบแล้วแง่เลยว่ะ
ก็ดีแล้วไงก็ดีใจด้วยอ่ะ เขาดีกันแล้วไง
จริงเหรอ
จริง อ๋อ
อาจารย์ผมยุ่ง
ทำไมอ่ะ
ผมอาจารย์ยุ่ง
แต่ระวังนี้นะ
เออนั่นเรื่องของฉัน
โอ้ย
นี่ คือ เย็นเนี้ยนายสองคนว่างเปล่าวะ
มีอะไรล่ะ
เราอะนะอยากจะชวนนายสองคนนะไปช่วยเราเลือกซื้อของนิดนึง
เอ้า นาตาลีล่ะ
อ๋อพอดีฉันไม่ว่างอ่ะต้องไปสนามบาสไงวันเนี้ยแล้วอีกอย่างนะฉันว่างานเนี้ยฉันคงไม่ถนัดเท่าไหร่หรอก
คือจริงๆแล้วเนี่ยนะฉันอะอยากจะขอคำแนะนำจากนายสองคน แทนก็เลยชวนนายสองคนไง
พอดีเลยวันนี้ว่างพอดีเป๊ะเลยว่าง
ไม่ว่างแล้วอ่ะ
ทำไมอ่ะ
คือว่าเรามีธุระที่บ้านนิดนึงเหรอ
ธุระอะไรของแกวะไม่บอกเลยใช่เลย
โอ้มันกระทันหันมากเลยบิ๊กเพิ่งนึกได้เมื่อกี้เอง เราต้องรีบกลับบ้านไปไปจัดเตียงเดี๋ยวพ่อกลับมาตรวจ
อ๋อเก็บรูปดีๆแล้วกัน
ว่าเสียดายจังเลยเนาะ
อืมแต่อ้อน ไปกับบิ๊กสองคนก็ได้ไอ้นี่มันเรื่องของเก่ง นี่มันคนเดียวนี่คุ้ม เราไปนี่นะไม่มีประโยชน์หรอก
เฮ้ยแดน
เอางั้นเหรอ
เอางั้นแหละ
ยังไม่กลับบ้านอีกนะครับอาจารย์เพชรา
ยังค่ะ เหลือตรวจงานอีกนิดหน่อยนะคะ
แล้ววันนี้ไม่ไม่มีนักบาสไปส่งกลับบ้านเหรอครับ
อาจารย์ภูวดลน่ะเหรอคะ คือวันนี้ดิฉันต้องรีบกลับบ้านนะคะ แล้วอาจารย์เนี่ยเขายังเลิกซ้อมบาสไม่เสร็จเลย ก็เลย
โอ้
กลับเองค่ะ
ถ้าอย่างนั้นให้ให้ผมไปส่งกลับบ้านนะครับ เออคือ ผมผมเพิ่งซื้อรถมาก็เลยอยากจะให้ รบกวนอาจารย์พิชราไปนั่งให้มันเป็นสิริมงคลกับรถผมหน่อยเราจะได้เลยไปส่งอาจารย์ที่บ้านด้วยนะครับ
เป็นสิริมงคลเลยเหรอคะ อืม ก็ได้ค่ะ แต่ว่าต้องรอแป๊บนึงนะคะ เพราะว่ายังตรวจงานไม่เสร็จเลยค่ะ
โอ้ยได้ครับ นานแค่ไหนผมก็จะรอครับ เชิญเลยครับ สวย ลายลายมือสวยครับ
นี่ค่ะ
นี่แดนฉันถามนายจริงๆเหอะที่นายบอกฉันเมื่อกี้มันเป็นเรื่องจริงเหรอ
จริง
เอไอตัวฉันนะนะก็ไม่เคยสังเกตเห็นมาก่อนเลยอะแต่พอมาคิดดูอีกทีอะบิ๊กเขาก็ชอบทำท่าแปลกๆกับไอ้อ้อนมันเหมือนกันแสดงว่าแบบเนี้ยมีทางเป็นไปได้ใช่ไหม
แต่ว่าเรื่องนี้นะเธอห้ามไปบอกใครเลยโดยเฉพาะอ้อน เพราะเราเองเนี่ย ก็ไม่เคยบอกใครเหมือนกัน
อ้าวแล้วอย่างนี้ทำไมนายถึงมาบอกฉันล่ะ
ก็ ไม่รู้เหมือนกันนี่ เธอดูน่าไว้ใจดี
จริงเหรอ
และอีกอย่างหนึ่งเธอเองเนี่ยก็เป็นเพื่อนสนิทของอ้อนด้วย เราจะได้ช่วยกันคิดว่าจะเอายังไงดี
อืม นี่ฉันว่าไม่ต้องเอาไงหรอกนะงานเนี้ยบิ๊กอะต้องแห้วไปตามระเบียบแน่ๆเหมือนฉันเลยอะ
เฮ้ยเออ จริงสิ เดี๋ยวเราไปหาอาจารย์มิกกันดีกว่า เห็นแกบอกว่าวันนี้นะ แกจะไปรับอาจารย์เพชรลากลับบ้าน
เอ๊ะแล้วไหนตอนแรกนายบอกเราต้องรีบกลับบ้านไง
อ๋อ ไม่แล้วอ่ะ
โอ้ยขี้โกงนี่หว่าไหนบอกว่ามีธุระไงนายมันแผนสูงที่สุดเลยนะขี้โกงนี่หว่า
เออเราเดินกันมานานแล้วนะ แต่ว่ายังไม่รู้เลยว่าอ้อนน่ะจะซื้ออะไร
เราเหรอ เราจะซื้อของขวัญน่ะ
ซื้อของขวัญเหรอซื้อให้ใครอ่ะ
แล้วนายจะรู้ไปทำไมอ่ะ
ก็แค่อยากรู้เฉยๆไง เราว่าแล้วต้องซื้อให้นาตาลีแน่เลย
ไม่ใช่
ไม่งั้นก็โบอ่ะ
ก็ไม่ใช่กันแหละ
เจเลย
นี่เราอะนะ จะซื้อของขวัญให้ริวอะ สิ้นเดือนเนี้ยก็จะถึงวันเกิดริวเขาแล้วนะ นายว่า เราจะซื้อหมวกให้ริวเขาดีไหมอะ
ออนซื้ออะไรริวก็คงชอบทั้งนั้นแหละ
ไม่เอาดีกว่า ฉันไม่เคยเห็นริวใส่หมวกสักทีเลยอะ บิ๊กช่วยหน่อยดี ฉันจะซื้ออะไรดีอะ เอาเป็นว่าถ้าเป็นนายอะนายอยากได้อะไรจากฉันอะ
ถ้าเป็นเราเหรอ เราไม่อยากได้อะไรเลย
มันแอนทีกนะครับ ต้องเผาหัวแป๊บนึง อาจารย์พิชรารอแป๊บนึงนะครับ ผมจัดการแป๊บเดียวครับ โอ้ยเป็นอะไรของมันเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย ไม่เครื่องหายไปไหนอ่ะ
อาจารย์คะ
เออครับ
รถแบบนี้เครื่องอยู่ด้านหลังอะค่ะ
ไอตอนซื้อคนขายมันก็ไม่ยอมบอกครับ <laughs> จริงๆด้วย
อาจารย์คะถ้ารถเสียเนี่ยจอดไว้แล้วเรียกช่างมาซ่อมดีกว่าค่ะ
ก็ดีเหมือนกันนะครับ
คือ พอดีวันนี้ที่ฉันมีธุระจำเป็นจริงๆอะค่ะยังไงขอกลับก่อนนะคะ
ก็ได้ครับแค่นี้ก็ถือว่าเป็นสิริมงคลกับผมแล้วครับ
ไงอาจารย์โอ๊กเต่าใช้ไม่ได้เหรอครับ อาจารย์เพชรราเห็นว่าจะรีบกลับไม่ใช่ครับเดี๋ยวไปกับผมแล้วกันนะครับ
ก็ดีเหมือนกันค่ะ อาจารย์มิตรคะถ้าอย่างนั้นดิฉันขอติดรถอาจารย์ภูวดลกลับแล้วกันนะคะ
เชิญเลยครับ
เชิญเลยครับอาจารย์พัชรา
อย่าติดใจกันแล้วกัน
ไงครับอาจารย์ ไงบ้าง
เป็นไงล่ะ หมดกันนะดิไอ้รถบ้าเนี่ยซื้อมาวันแรกก็เจ๊งกันแล้วสตาร์ทก็ไม่ติด เฮ้ยไม่ได้ช่วยกันบ้างเลย
โอ้ยอาจารย์ระวังระวัง
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยสวยโอ้ยทำไมทำไมสวยอย่างนี้วะเนี่ยวะเนี่ยโอ้ย เดี๋ยวเธอสองคนเฝ้ารถไว้ให้หน่อยนะ
โอเคครับอาจารย์
ค่ะค่ะ
อาจารย์จะไปตามรถมายกไปหน่อย อะไรวะเนี่ย
แดนนายว่าไหมว่าอาจารย์มิตรแกก็น่าสงสารเหมือนกันเนาะ
ก็ใช่อะนะ เอาว่าแต่ว่านี่เธอไม่เสียใจแล้วเหรอ
อืมมันก็นิดหน่อยแหละแต่ว่าฉันจะสู้ต่อไปนะ มันก็ไม่แน่หรอกนะเพราะว่าอาจารย์ภูดลนะเขาอาจจะจีบอาจารย์เพชรลาไม่ติดก็ได้แล้วพอถึงเวลานะฉันก็เท่ากับว่ายังมีหวังอยู่
โอ้โหใจสู้จริงๆนะเธอเนี่ย เออนาตาลี
อะไร
เรามีวิธีทำให้เธอกับอาจารย์มิตรสมหวังแล้ว
เฮ้ย พูดไปเล่นไปจริงเหรอ
จริง
เออดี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 
บิ๊ก เราจะซื้ออะไรดีอ่ะงงไปหมดแล้วอ่ะ
ทำไมต้องถามเราด้วยอ่ะ
อ้าวก็นายเป็นผู้ชายเหมือนกันนายก็ต้องรู้สิว่าผู้ชายเนี่ยนะเขาน่าจะชอบอะไรกันนะ
ก็ใช่นะแต่มันคนละคนกันนะอ้อน
คนละคนแต่ว่านายก็ลองคิดดูสิว่าริวเนี่ยเขาน่าจะชอบอะไรอ่ะ
เราไม่รู้หรอก
บิ๊กนายเป็นอะไรของนายอ่ะไม่รู้ไม่รู้อยู่นั่นน่ะแหละ
อ้อน อ้อนจะซื้ออะไรให้ริวก็ซื้อไปเถอะนะแต่ว่าไม่ต้องถามเราได้ไหม
นี่ฉันชวนนายมาเนี่ยมันสร้างความลำบากยุ่งยากให้นายมากเลยใช่ไหม
มันก็ไม่ได้ลำบากอะไรนะ แต่ว่าอยากจะบอกว่าบิ๊กกับริวมันคนละคนกันเท่านั้นเอง
อะไรของเขาวะเนี่ย
อันนี้ของเรานี่ พี่อาโมเดลลิ่งเป็นคนที่จัดหานักแสดงเล่นหนังเล่นละครอะไรพวกเนี้ยสวัสดีกันสวัสดีสวัสดี
สวัสดีจ้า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 
เอางี้แล้วกันพี่เข้าเรื่องเลยแล้วกันนะ
อ่ะดีดีดี
คือพวกผมเนี่ยอยากจะได้นักแสดงผู้หญิง สวยๆหน่อยนะฮะเอออายุประมาณสักเออยี่สิบยี่สิบกว่าอะไรเงี้ยมาเล่นบทคนท้องอ่ะพี่พอจะมีบ้างไหมฮะ
อ๋อมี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 แต่ถ้าเป็นผู้หญิงนี่นะต้องเล่มนี้เล่มนี้เลยเล่มนี้เลย
เล่มนี้เลยนะ
เล่มนี้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวว่าแต่ว่านักแสดงของพี่เนี่ย เล่นบทได้ไหม
เรื่องเล่นบทนะสบายเล่นได้ทุกคน
โอ้ยเปรี้ยเลย
เปรี้ยเลย
แล้วพวกบทร้องไห้พี่ร้องไห้
โอ้ เรื่องบทร้องไห้นี่นะ นิบนิบเลยผมเทนมากับมือจะเอาแบบร้องไห้แบบไหนอ่ะเบ็ดบทโศกบทเศร้าบทเขาน้ำตาหรือจะเอาแบบร้องไห้เป็นสายฝนเลยใช่ไหม
ไม่ผิดหวังจริงๆไง
เอ้พี่แล้วไอ้เรื่องค่าตัวนี่มันคิดกันยังไง
อ๋อค่าตัวนี่นะคิดไม่แพง เดินไปเดินมาสามร้อย มีบทแปดร้อย คิวหกโมงเช้าที่หกโมงเย็นหนึ่งคิว หกโมงเย็นถึงเที่ยงคืนหนึ่งคิว
อีกหนึ่งคิว
ราคานี้ไม่รวมข้าวแวะ
พอไหวไหม
พอไหว
เอ้ยแดนทำอย่างนี้มันจะดีเหรอ
เฮ้ยนาตาลีแต่อาจารย์เพชรลาก็บอกแล้วนะว่าเขาไม่ได้ชอบอาจารย์ภูวดลนี่
มันก็ใช่แหละแต่ว่าทำอย่างนี้มันจะทำให้เขาแตกแยกกันหรือเปล่าวะ
เฮ้ยไม่หรอกนี่ถ้าสมมติว่าเขาเกิดรักขึ้นมารักกันขึ้นมาจริงๆนะ เราก็ได้ทำให้เขาพิสูจน์รักแท้ไง จริงไหมแดน
ใช่พิสูจน์รักแท้
รักแท้ก็รักแท้วะ
แต่ที่สำคัญ อาร์มอลิ่ง พูดบทได้ร้องไห้ได้ไม่เคยมาสาย standby ตลอด เออ น้องๆน่ารักกันทุกคนนี่ ต้องการเข้าวงการบันเทิงไหมจ๊ะ
โอ้ ไม่ดีกว่าค่ะพี่หนูกลัว
และหันมายิ้มให้
นานแล้วนะคะ แล้วกลับเรียนนานแล้วนะ
คุณหนูบิ๊กขาวันนี้คุณหนูกลับบ้านเร็วนะคะแต่ละดีใจดีใจค่ะทานข้าวไหมคะเดี๋ยวแป้นทำอะไรอร่อยๆทานไหมคะทำเยอะๆนะ
ไม่นะครับ
โอ้ยงั้นก็น้ำผลไม้เย็นๆสักแก้วไหมคะจะได้ชื่นใจครับคุณหนูบิ๊ก
ใช่ใช่ชื่นใจชื่นใจด้วยค่ะ
วันนี้ไม่เอาอะไรทั้งนั้นแหละครับ
ถ้างั้นนะคะคุณหนูขาเออเอา
คือ อยากอยู่คนเดียวบ้าง
เดียวค่ะ ก็ออกสิคะคุณหนูอยากอยู่คนเดียวค่ะ
เร็ว
อยู่คนเดียว
ประชุมกันประชุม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  วันนี้แปลกมากๆเลยคุณหนูไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อนเลยอะ
อย่างเงี้ยแถวบ้านจะเขาเรียกว่าอกหัก
ฮะอกหัก
ใช่อกหัก
เป็นไปไม่ได้หรอกฉันไม่เชื่อคุณหนูบิ๊กกันนะออกจะหล่อออกจะรวยชาติตระกูลก็ดี perfect ขนาดนี้จะมีผู้หญิงที่ไหนกล้าทำอกหักมีทางใช่ใช่
ไม่เชื่อฉันก็ลองคอยดูต่อไปสิ
ไม่เชื่อเนาะ
ถ้านายชอบผู้หญิงอ่ะ นายชอบใครเหรอ
อย่า ทำใจ ให้ลืมไม่ลืม
ชอบ
แต่ทำไม่ได้เลย หัวใจมันยิ่งจำ ยิ่งเจอแล้วใจก็ยิ่งรัก รู้ถึงรู้ว่าเธอรักใครรู้ว่าเป็นไปไม่ได้ ก็จะรักขอแค่ได้รัก รู้ถึงรู้ว่าใจต้องเจ็บรู้ว่าเป็นได้
<laughs> ไงนี่วันนี้แต่งตัวสลอเชียว นัดสาวละสิท่า
พอดีวันนี้นัดอ้อนไปดูหนังอะพ่อ
แน่ รู้จักนัดส่งนัดสาวดูหนังด้วยไม่ใช่เล่นนะลูกเราแหมอย่างนี้เขาเรียกว่าลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น
ไม่หรอกที่วันนี้ไป นัดอ้อนไปดูหนังก็เพราะว่า ช่างมันเถอะฮะพ่อคงจำไม่ได้ แล้ววันนี้พ่อไม่มีถ่ายงานเหรอฮะ
ไม่มีวันนี้ไม่มีถ่าย
แล้วนารัตดาครับพ่อ
อ๋อนาดาบอกว่าจะมาตอนเย็นๆน่ะนะมาทำกับข้าวให้พ่อกับแกกินไง คือตอนแรกพ่อก็ชวนเขาออกไปทานนอกบ้านนะนะเขาก็บ่นอยู่ท่าเดียวว่าไปทานนอกบ้านมันแพงไม่อยากจะไป
แต่ผมว่านะพ่อ นารัตดาเนี่ย เขาเหมาะกับพ่อมากที่สุดแล้วนะ
เฮ้ย อย่าพูดเรื่องนี้เป็นอันขาดไม่เอาไม่เอาคือพ่อยังสนุกกับชีวิตความเป็นหนุ่มโสดอยู่
เดี๋ยวผมไปก่อนแล้วกันพ่อ
เออเร็วเร็วเร็วนี่เดี๋ยวก่อนคือ มีอะไรนิดหน่อย
ครับ
เซอร์ไพรส์ Happy Birthday ลูกแน่นี่คิดว่าพ่อคงจำวันเกิดแกไม่ได้ละสิ สุขสันต์วันเกิดลูกรัก
ขอบคุณครับ เดี๋ยวถ้างั้นผมรีบไปก่อนนะพ่อ
อืมแล้วนี่ตอนเย็นอย่าลืมรีบกลับมากินข้าวด้วยกันล่ะเดี๋ยวนาดาก็จะมาทำกับข้าวให้กิน ชวนอ้อนมาด้วยก็ได้
ครับ ไปแล้วครับ
อืม เร็ว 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 เร็วเร็วไปเลยไปลูก
รอข้างนอกก่อนนะคะ
เฮ้ยออฟฟิศไอ้บูเร็ว
เฮ้ยคิตตี้ดูนั่นดิ สงสัยว่าจะมาดูหนังเหมือนกันว่ะ แต่เอ๊ะ ท่าทางเหมือนรอใครอยู่เลยนะ ก็จะรอใครล่ะ ก็รอริวอะสิ เนี่ยสงสัยคุณจะโดนเปรี้ยวนะ สมน้ำหน้า
คุณหมอครับลูกผมเป็นไงบ้างครับ
คือหัวใจคนไข้เต้นอ่อนมากนะ แต่ตอนนี้ปลอดภัยแล้ว เดี๋ยวหมอคงให้ไปพักอยู่ที่ห้องพักผู้ป่วยปกติได้แล้วล่ะ
หมอครับ ลูกผมเป็นไรครับทำไมจู่ๆแกก็เป็นลมล้มลงไปเฉยๆปกติแกไม่ใช่คนอ่อนแอเลยนะครับ
คืออาการของลูกชายคุณนะครับ ทางการแพทย์เราเรียกว่า Dilate Cardiomyopathy หรือที่เรียกกันว่าอาการของกล้ามเนื้อหัวใจเสื่อม
ไม่เข้าใจเลยครับทำไมจู่ๆก็เป็นในโรคบ้านี้ขึ้นมา คือลูกชายผมเนี่ยไม่เคยแสดงอาการมาก่อนเลยนะครับว่าเป็นโรคหัวใจ
คือปกติแล้วคนไข้เคสนี้เนี่ยเราไม่ค่อยได้พบกันบ่อยเท่าไหร่นะ สำหรับในกรณีของลูกชายคุณนี่ ผมคิดว่าน่าจะเกิดจากการติดเชื้อทางหัวใจ ในสภาวะที่ร่างกายอ่อนแอ และเมื่อใดที่มีโรคแทรกซ้อนขึ้นมาเนี่ย หัวใจก็ทำงานหนัก
หมอครับพอจะมีทางรักษาให้หายได้ไหมครับ
คือผมอยากให้คุณอรัญเข้าใจก่อนนะครับว่า ปกติหัวใจของคนเราเนี่ยเมื่อมีการเสื่อมสภาพมากขึ้น เราไม่สามารถที่รักษาให้หายได้ดังเดิมได้ อาการที่เกิดกับผู้ชายของคุณก็เช่นกัน มันเป็นสภาวะที่ หัวใจทำงานไม่เป็นปกติ เหมือนคนเป็นโรคหัวใจครับไม่มีทางรักษาให้หาย
ปล่อยมือเธอ